ทีนี้ก็คือว่าเดี๋ยวจะให้หนึ่งคนตีอีกหนึ่งคนไปวัด นะครับสลับในสถานี ก็จะตีในแต่ละสถานี10ลูก ตีแค่1เซต เริ่มจาก chip shot จะเป็นสีขาวนู้นนะครับ กิ้งเข้าไปหาสีม่วง ระยะ40หลา pitch shot จะอยู่ข้างหลังสีส้มครับเดินไปทะลุสนามนี้ไป มาที่สีแดง 30หลา lob shot จะเป็นสีฟ้านี้ ไปที่ แท่งสีฟ้านี่เหมือนกัน ไปที่ในกรีนเหมือนกัน ถ้าไม่ในกรีนก็ ก็วัดเหมือนกัน แต่คือพยายามไปที่ในกรีนให้ได้ แล้วก็ ที่จะเป็นสีเหลือง มาที่สีเหลือง 10หลาคือตอนแรกมันหญ้ามันยาวมาก
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับของการจัด กอล์ฟแคมป์สิงห์ pro tour golf camp ครั้งที่2แล้วก็ทุกคนก็กำลังเข้าสู่ฐานเพื่อจะ ประเมินตัวเองว่าหลังจากที่เราอบรมมา3วันแล้ว เรามาใช้ดูแล้ว เราสามารถพิชิตเป้าหมายได้แม่นยำแค่ไหน ที่นี่บูรพากอล์ฟรายการสิงห์ pro tour golf camp แล้วพบกันครับ